อ่ะมาตามกันต่อกับจานเขียวกับสาวจีน ความร้อนลงแล้วลุยต่อ เมื่อกี้จานเขียวเล่นสดับคามือเลยเด้อแกบอกว่าเกเกความร้อนมันตายเกความร้อนมันเสีย สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์พี่น้อง <coughs> อ้าวจานเขียวแกขยายบ่อนะปู ปูสระมันหมดแล้วเล่นบ่อต่อ แดดร้อนๆอากาศร้อนๆสาวจีนแกทนไม่ไหว ดับดีกว่าแกว่างั้นไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแกว่า มันร้อนเกิน บรรยากาศก็ร้อนนะเครื่องรถมันก็ร้อน มันต้องซ้อมดีๆนะจานเขียวนะมันต้องซ้อมอาการมันดีๆนะ เจ้าสาวจีนนี่ ถ้ามันหลดโหลดหลดโหลดแสดงว่ามันร้อนๆแล้ว เมื่อกี้ผมก็ ถ่ายดูอยู่ว่ามันเป็นโหลดโหลดอยู่ ผมจะไปรู้ดีเท่าคนขับก็ไม่ได้เลยเนาะ เดินหน้ามาจาน นี่มาเอาจากนี่ไปเลยนี่ แบ่งทางดีๆแล้วก็เดินมา ให้รถหกล้อมาด้วยได้ด้วยเด้อ เดี๋ยวจะแต่งตัวก่อน ลืมถ่ายเมื่อกี้นี่เจ้า ร้อยสิบ เค เอส จะยกหัวใหม่ ทำไมอากาศมันร้อนเวลาเรากางร่มทำไมมันคุ้มเวลากางร่มมาทำไมมัน หุบร่มแล้วแดดแดดมันมา อืมเดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ ผมต้องพกร่มมาด้วยนะไม่งั้นไม่ไหว ร้อนจัดเหลือเกินมาลูกพี่ถอยมาอีก จานเขียวจะยางวางยาเข้าไว้ อืมอืม เอาไหนก่อนเอาไหนก่อน จานเขียวเจ้าจะตักปลาไหลไปด้วยเด้อ ปลาไหลก็เขย่าเขย่าหน่อย น่าจะมีปลาไหลอยู่นะ มาลูกพี่ถอยมา มาถอยมาลูกพี่ ถอยมาใกล้ๆจานเขียวนี่ โอ้ <laughs> จานเขียวทำไมไม่ทำทางเขาดีๆหน่อยเจ้านี่ โอ้ยนี่มาวีก้อนดินใส่กันเด้ โอ้ หวานจ้วยเลยนะดินแบบนี้นะ มันไม่ได้พักพี่น้องมันรถวิ่งวนพอดีห้าคันหกคัน ดูไม่ไกล ไม่ได้จอดฟรีเครื่องสักทีนะ ความร้อนมันเลยขึ้น โอ้ดินนี่ตักง่ายแท้จานเขียว หนักนะดินแบบนี้นะ แต่งทางเขาดีๆหน่อยเขาถอยมาดีๆหน่อย ผมไม่ได้ดูกล้องนะพี่น้องเมื่อกี้ดูแต่มือแมคโครนะ กลัวดินมันติดมาด้วยไม่ไรหรอก โดนผมอยู่ดิ ไป เออแต่งทางเขาดีๆหน่อย อะไรนะ ครับน้องมาร้อยเก้าห้านะพี่น้องไม่ใช่ร้อยเจ็ดห้านะไม่ใช่ล็อกกี้ ผมนึกว่าร้อยเจ็ดห้าผมร้อยเก้าห้านะ อันนี้ร้อยเจ็ดห้าของแท้นี่ อ่าถอยมาถอยมาตรงนี้ ทำมาให้แล้ว ไม่ไม่แต่งที่หลังอาจารย์เขียว อย่าไปเล่นอยู่นั่นรีบเอาดินใส่รถ เดี๋ยวเขารอนาน อาจารย์เขียวเอาปลาไหลไปด้วยเลย เรียนคู่วัดบาดนีลงสาบาดนีพี่น้องเอาคู่วัดว่าไง สุดคู่แล้ว สุดคู่ก็เป็นสาบาดนี พอยังแกนเขียวยังไป ต่อด้วยร้อยเจ็ดห้าเหมือนกันนะนุ่น ใช่โอ้ย โทษทีโทษที จัดแบบอุ้มๆเลย อย่าเพิ่งปล่อยน้ำด้วยจานเขียวเลย ถ้าปล่อยน้ำได้เก็บปลาเลย ร้อยเจ็ดห้ามังกรฟ้า ฤดูนี้บ่อโหดๆยังไม่มีนะพี่น้องมีแต่บ่อนิ่มๆกันไปก่อน บ่อโหดๆลึกๆต้องไป ทีมงานบอลลูนไม่รู้ทีมงานบอลลูนแกลงบ่อลึกแกยัง ยังไม่ได้แวะไปดูแล้วขากลับจะแวะไปดู โซนที่ผมอยู่จะมี เท่าแก่หลายเจ้านะรถแมคโครหลายเจ้าอยู่ ผมก็วิ่งวนไปวนมาเจ้านั้นมั่งเจ้านี้มั่ง ผมนึกว่าปลาไหลที่ไหนได้ก้อนดิน ดินสวยนะ ดินบ่อนี้ดินสวย เอาอะไร โอ้แกยังดูน้ำลึกไหมแกว่าน้ำไม่ลึกแกเขียว น้ำไม่ลึกหรอก หาอะไร เล่นน้ำก่อนบ่ เล่นน้ำให้มันเย็นๆก่อนบ่ ถ้าใจมันเย็นต้องถอยหลังลงมาด้วยจานเขียว เดี๋ยวต้องวัดระยะน้ำก่อนนะน้ำลึกไหมแกว่า เดี๋ยวไปกะระยะดู มาเจ้าหก เอช เค ตกรอบแล้ว เมื่อกี้ก็ท่านี้นะคลิปแรก อ้าว นึกว่านึกว่าจะดับอีก ต้องฟังอาการมันดีๆนะจารย์เขียวนะเดี๋ยวโดนป๋าด่า ป๋าแกไม่ได้ด่าหรอกป๋าแกบอกเฉยๆแต่แกบอกเสียงดัง กลัวกลัวอาจารย์เขียวไม่ได้ยิน <laughs> แกพูดเสียงดังกลัวอาจารย์เขียวไม่ได้ยินนะ เราเป็นคนขับเราต้องคนดูเองนะพี่น้องแมคโครให้ คนเองตัวเองขับให้คนอื่นดูให้มันไม่ได้นะต้องขับเองดูเองนะสังเกตตัวเองด้วย เมื่อก่อนจารย์เขียวได้ยินป๋าพรว่าไปเคยอยู่ วงหมอลำ ไปอยู่กับไม้พิรมพรมาก่อนวะ อดีตเป็นนักร้องเหรอหรือเป็นคอนวอยเจ้า นักร้องในวง ไม้พิรมพร นักร้องแบบไงร้อง มักร้องไห้เหรอ ไป พืชจวด มันคล่องตัวดีนะพี่น้องเจ้า สาวจีนนี่ ติดอย่างเดียวที่มันร้อนนี่แหละ ปัญหาความร้อนนี่แก้ยากแก้ไม่หายเลยอาจารย์เขียว ถามป๋าแกแล้วป๋าแกทำทุกอย่างเลยนะ ช่างศูนย์ก็มา อะไรก็มายังไม่จบความร้อนนี่ แกไม่เอาตัวแกไม่เอา เพิ่มใส่เดี๋ยวไม่ต้องทำให้แกหรอก ว่าอย่างนี้ ดูสักคันไหมน้อง เจ้าล็อกกี้สีแดง ร้อยเก้าห้าเหมือนกันเออ งานไม่ได้เลย ทางด้านเรื่องตะคิวตะคิวกิน ยืนนานก็เลยตะคิวกินเหมือนกัน ไม่รู้จะทำยังไง อืม รอบนี้คงอีกนานนะพี่น้องกว่าจะกว่าจะร้อนขึ้นอีกทีก็ประมาณ ประมาณเย็นๆนั่นแหละอากาศเย็นก่อนก็ไม่ร้อน พอฝนตกมาก็ทำงานไม่ได้เลยรถรถหกล้อมันลื่น ถ้าฝนตกมันต้องทำงานคนเดียวอะไรอีก ความร้อนขึ้นอีกวะ ร้อนอีกแล้วบ่อาจารย์เขียว ยี่สิบสามสิบนาทีร้อนทีหนึ่งบ่ สงสัยจะร้อนจริงๆเลย เสียงฮีทมันขึ้น เป็นไงลูกพี่ พยักหน้าใส่กันแล้วมันร้อนอีกแล้วเปล่า ถ้าจะร้อนจริงๆพี่น้องเลย หาไปดูอีกทีดิมันร้อนเท่าไหร่ เอ๊ะปัญหาเรื่องความร้อนนี่ ทำไมสาวจีนมันมาบ่อยแท้ ไปไปพาไปดู อย่าเพิ่งจากกันไปนะ ดูก่อนมันร้อนจริงไหม ดูมาข้างหลังนี่มันเสียงแปลกๆ เสียงอะไรตะแกกตะแกกตะแกก ร้อนอีกแล้วบ่ จับจับดูฝาหม้อน้ำหน่อยแกว่า เดี๋ยวรอให้มันดับนะจานเขียวนะ ดูความร้อนขึ้นเท่าไหร่เด้อ มาดูมาดู เอ๊ะความร้อนมันก็ ประมาณสี่สิบห้าสิบกว่านี่นี่ตัวน้อยนี่นะ ไอ้ตัวนี้ดูไม่ได้ หน้าจอดูไม่ได้เด้อ เสียงมันวิดวิดอยู่ มีเบาโว่เป่าลมเลยนะนี่เอาไปเป่าไหมจานเขียวนี่เบาโว่นี่เป่าได้ไหม เดี๋ยวเด้อความร้อนเด้อ เพราะว่าจานเขียวบอกว่าเกมันเกมันเสีย มันดูไม่ได้ อันนี้ก็เสียด้วยกันบ่หน้าจอ ต้องรอนะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อร้อนอีกแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ กับ จานเขียวกับสาวจีน พัดลมนี่ทำไมไม่ทำงานมันเป็นพัดลมแอร์บ่ จานเขียวจะต้องปิดแอร์ทำงานเด้อ เจ้าไม่ต้องนั่นหรอก เจ้าไม่ต้องฝิงหรอกแอร์เจ้าฝิงแดดแทน เจ้าจะได้รู้ว่า สาวจีนก็ร้อนเจ้าก็ร้อนนะให้มันสูสีกัน ได้คุณกี่เดียวเองนะจอดอีกแล้ว เห็นไหม ไปก็ไม่ได้ต้องจอด คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ